มี50ไหมมีเขามี30เขามี30 50เอ้ยไม่ใช่250เดี๋ยวเอาหาช่วย
ไม่เอาหยอดไปเลยให้มันทอนไง
เอา500เอาแล้วน่ะเดี๋ยวก็ได้เหรียญเล็กมานับจะได้ไม่ต้องเอาเหรียญเล็ก
ไม่ มันไม่รับ500
อ๋อเอาเหรียญ100มาอีกอันนึง
ตอนนี้เราจะ เปลี่ยนที่พักไปที่พักใหม่ ตอนนี้อยู่สถานี
ไม่ใช่มันเกินแล้ว
ออโตะ
มา100
จะไปอีเคียโบกุโระ
Thank you. Please make sure that you don't leave.
อ๋อเหรอ
แต่เขาบอกคนไทยในญี่ปุ่นเยอะเราไม่เคยได้ยิน
เออ
ไม่เคยเจอ
The Seibu Ikebukuro Line, the Marunouchi Subway Line, the Yurakucho Subway.
ไม่มีบันไดเลื่อนนะ ไม่มีเลื่อน
ใช่ สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เราอยู่ที่ อีเกียบุกุโระ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มแล้ว เรายังไม่ถึงที่พักเลย เราน่าจะลงผิดสถานี เราเดินมาประมาณ เกือบโล แต่ผิด ต้องปักหมุดใหม่แล้วก็ ตอนนี้กำลังเดิน กลับไปที่เดิม อีกประมาณ1โล7เดี๋ยวไปเจอกันว่าที่พักจะเป็นยังไง ที่นี่ใช้จักรยานเป็นหลัก อยู่ในซอย
สีแดง
ไม่ค่อยมีมอเตอร์ไซค์ ไปถึงแล้วตอนนี้อยู่ลอสัน
ใกล้ถึงแล้วอีก1
อีก
กิโล
1 กิโลเท่านั้น
1,000 เมตรเอง
1 กิโลเมตร
1,900 แมวเออ
<laughs>
เดี๋ยวให้เขากินก่อน
เจอแล้ว
คืออะไร ยาคูเหรอ
ไม่ไง
เอาไปได้อะไรอีกอะ
ยาคูญี่ปุ่น
ยาคูญี่ปุ่น
ไปถึงแล้วทุกคน ไปกันต่อ ไม่ว่าจะเจออะไรมา กินเบียร์ซะก่อน เดอะเลเกอร์ซันโตริ <laughs> ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ว รถไฟมาก่อน จริงๆเนี่ยใช่ไหม เราต้องลงตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวา
Turn right อ่ะ ถูกของมาแล้ว
ยางมันมีกะขากลับอีกมั้งนะ เราต้องลงสถานี Kita-Ikebukuro Station นี่นะ แต่เราไปลงผิด เราไปลงสถานีอิเกบุกุโระ โอ้โหนี่ป้ายโฆษณาเขา โคราช ส่องผี เรามาถึงแล้วที่พัก ตอนนี้น่าจะ สี่ทุ่มครึ่ง นี้ที่พักของเรา คืนนี้ บรรยากาศภายในแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นห้องอาบน้ำ นี่เป็นโซนทำครัว
ไม่เราไม่ใกล้นะโลเพราะเราเดินไปถึง
นี่เป็นเครื่อง ซักผ้า ไปดูข้างบนต่อ ข้างบนเป็น2ห้องนะ ดูห้องแรกก่อน นี่เป็นจุดวางของ อันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้4คน เบียร์ยี่ห้อเยอะมากเลย
ว่าน้ำแพงไม่ต้องใส่กระเป๋าไปด้วยละ
หลังจากถึงที่พัก
ฮะ
เรามาต่อเซเว่นต่อ
ทำไมไม่ถามเลยล่ะว่าอยู่ที่ที่พักกินอะไร หลังจากที่เดินทางมาเมื่อวานนี้เดิน10 โลอ่ะพี่ต่าย
ไป
เฮ้ย เดี๋ยวจะดูว่าวันนี้เดินเท่าไหร่ วันนี้ วันนี้ 9.9 กิโลแล้ว เดินต่อไปก็10พอดี
อ๋อ
โอ้โห
ไอติม
อุ้ย แต่มันหวานอ่ะ
เออ
ทำไมมันอันใหญ่อย่างวะ
ยาว
มีกี่แท่งอ่ะ
278เหรอ เอ้ย หรือ300เยน
มันมีกี่แท่งอ่ะทำไมมัน
สองป่ะ
ทำไมมัน ทำไมมันไม่แพงอ่ะ มันถูกอยู่แล้วเหรอมันเป็นแท่งเล็กมั้ง เอาพี่ ถูกกว่านิดนึง อันนั้น 140 105อันเนี้ยถูกกว่านิดนึงอ่ะ
กี่บาท เอา
โอ้ยกูก็นึกว่ามันไม่มี
อ๋อนี่ไงมีห้องน้ำด้วยใช่ไหมเซเว่น โอ้วิซีเหรอเนี่ย วิซีสาขาญี่ปุ่นนะเนี่ย โอ้มาม่าก็เยอะ มาม่าเพียบเลย ดูสักอันสิ อ๋อครับแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ นี่แบบใหญ่ นี่ไอติมอีกแล้ว อันนี้เป็น นี่อะไรอ๋อน้ำแข็ง
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.